ความลับของหญ้าหวานนะครับที่หลายคนไม่รู้ คือ 1 หญ้าหวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมาผมว่าเป็น100 ปีแล้วแหละเข้ามาในเมืองไทยนี่ก็หลายสิบปีแล้วดังนั้นมันมีความเป็นพิษค่อนข้างต่ำนะคุณสามารถทานได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละผมว่านะครับคำว่าเยอะขนาดไหนก็สามารถผสมอาจจะดื่มสักวันหนึ่ง50 แก้วก็ได้แต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีคนไทยคนไหนหรอกดื่มหญ้าหวานวันละ50 แก้วนะครับข้อ2นะครับมันทำจากธรรมชาติ 100% นะถ้าคุณสามารถทานเป็นหญ้าหวานยิ่งถ้าเป็นออร์แกนิกด้วยก็คือไม่ใช้สารเคมีในการปลูกหญ้าหวานเลยก็จะเยี่ยมมากซึ่งข้อที่3นะครับมีปลูกในเมืองไทยแล้วนะครับสมัยก่อนเราต้องนำเข้าจากเมืองจีนเดี๋ยวนี้มีปลูกในเมืองไทยแล้วนะครับก็จะส่วนใหญ่จะอยู่แถวลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายแถวภาคเหนือนะครับข้อ4นะครับคือหญ้าหวานเนี่ยถ้าคุณทานบ่อยๆนะคุณสามารถทานแทนชาทั่วไปก็ได้นะครับไม่มีคาเฟอีนด้วยเพราะว่าเราทานชาบางคนจะบอกว่ามีคาเฟอีนทำให้ใจสั่นแต่หญ้าหวานเป็นชาที่คุณทานแล้วจะใจไม่สั่นครับข้อที่5นะครับคือหญ้าหวานเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าคุณดื่มคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันสามารถช่วยนะครับในเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึกว่าความหวานแบบนี้เป็นความหวานแบบรู้สึกละมุนลิ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้เข้มข้นมากอาจจะรู้สึกขมติดลิ้นนิดหน่อยในบางคนลองดื่มดูนะครับจะรู้นะครับข้อ6นะครับมันมีงานวิจัยว่าถ้าเราใช้หญ้าหวานนะแทนน้ำตาลจะทำให้คนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือมีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในกระแสเลือดลดลงได้นะครับจริงๆประโยชน์มีอีกเยอะนะครับก็สามารถกด Google แล้วศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับฝรั่งก็เขียนเรื่องนี้เยอะนะครับคนไทยก็เขียนเยอะนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้คนไทยเริ่มหันกลับมาใช้หญ้าหวานนะครับเพื่อลดการทานน้ำตาลเพราะตอนนี้องค์การระดับโลกนะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเริ่มลดแล้วครับแต่ก่อนเขาบอกว่าให้ทานน้ำตาลไม่ควรเกิน 10% ของพลังงานในแต่ละวันนะครับที่ได้จากอาหารตอนนี้เขาเริ่มลดจาก 10 เหลือ 6% แล้วนะครับดังนั้นผมว่าต่อไปอนาคตตัว 6% ก็จะลดลงไปอีกครับเพราะเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วแป้งกับน้ำตาลอาจจะไม่ได้จำเป็นถ้าเราไม่ใช่เป็นนักกีฬาที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆนะครับเราทานแค่ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลหรือข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับในแต่ละวันสำหรับการที่ใช้พลังงานไม่จำเป็นต้องทานน้ำตาลอีกต่อไปในความคิดเห็นผมนะครับแต่ตอนนี้นักวิชาการยังหยุดที่สามารถทานน้ำตาลได้ไม่เกิน 6% ของปริมาณพลังงานอาหารที่ทานในแต่ละวันครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าหมอทีม Dr.Team สวัสดีครับ